เต็มแผ่นเลยครับฝาท้ายเลยครับ ลากยาวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลากยาวแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเป็นกันชนเหล็กครับ OFF-ROAD เลยครับ อย่างนี้ครับผมนะครับกันชนเหล็กเลยนะครับผมใช้งานได้จริงครับแข็งแรงครับผมมีการรับประกันทุกชิ้นงานนะครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆพบกับเปียกเช่นเคยครับนิสสันน่าใช้ครับวันนี้นะครับผมเปียกพาเพื่อนๆนะครับมาชมพื้นที่ แต่งรถนะครับก่อนที่จะส่งมอบนะครับผมครับ คันที่จอดอยู่ด้านหลังครับเป็นนิสสันนาวาร่ารุ่น E นะครับผมนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เปลี่ยนแปลงใหม่ครับนะครับปกติแล้วจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับผมเพราะว่าลูกค้าต้องการเป็นแบบดุๆนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับผมเสริมความหล่อด้วยอักษรสีแดงคำว่านาวาร่านะครับผมนะครับ ในส่วนของด้านข้างครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นกันครับผมนะครับเป็นล้อแม็กครับเพื่อนๆนะครับ เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะครับล้อแม็กสิบหกนิ้วนะครับผม สวยงามมากครับก็แม็กก็สามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับผมแล้วก็ ตกแต่งเพิ่มเติมครับ นะครับแรปสติกเกอร์สีแดงนะครับทำให้รถดุขึ้นนะครับโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะครับทำให้โดดเด่นขึ้นนะครับก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดให้แล้วนะครับทั้งด้านหน้าและช่องแคปครับผม นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยครับเบ้ารองมือจับใส่ให้นะครับผมกันรอยนะครับ ตรงนี้ดีมากนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็บันไดข้างครับแล้วก็ติดตั้ง ลายสติกเกอร์ครับผมลากยาวเลยนะครับเพื่อนๆลากยาวเลยนะครับถึงท้ายเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับผมชอบสีไหนเลือกแบบเลือกลายได้แล้วครับเรามีลายมีแบบให้เลือกนะครับแล้วก็ ด้านบนครับ นะครับเติมครับเป็น roll bar นะครับยี่ห้อไลโน่นะครับสี่คูณสี่ OFF-ROAD เลยนะครับผมแข็งแรงครับใช้งานได้จริงนะครับใส่ liner ให้นะครับผม ครับผมมาชมด้านท้ายรถกันครับผมว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างครับผมจุดแรกเลยนะครับผม เพิ่มเติมนะครับผมเป็นฝาครอบไฟท้ายนะครับใส่ไฟฝาครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องใส่ฝาครอบไฟท้ายครับผมนะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์ครับเต็มแผ่นเลยครับฝาท้ายเลยครับ ลากยาวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลากยาวแบบนี้เลยนะครับผมนะครับที่สำคัญนะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ ที่ล็อกฝาท้ายนะครับผมกันเด็กเล่นนะครับผม อีกจุดหนึ่งครับผมเป็นไฮไลท์เลยนะครับผมเป็นกันชนเหล็กครับ OFF-ROAD เลยครับ อย่างนี้ครับผมนะครับกันชนเหล็กเลยนะครับผมใช้งานได้จริงครับแข็งแรงครับผมมีการรับประกันทุกชิ้นงานนะครับผมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของเรื่องแคมเปญครับผมออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจในการแต่งรถในสไตล์ OFF-ROAD แบบนี้นะครับผมก็ทักทายเข้ามาคุยกับเปียกได้ครับผมนะครับหรือ add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ